วันนี้อยู่กับการเล่นเกมกับ POCO F เจ็ด Pro คลิปนี้เป็นคลิปเปิดนั่นเองนะ ซึ่งที่ผมทำแยกเป็น อี พี อี พี เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเหมยซูรุ่น iQOO อะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าผมไม่สามารถอัดคลิปแบบติดต่อกันยาวๆ แล้วก็นั่งตัดต่อยาวๆได้นะ คือมันจะไม่เสร็จเอานะครับ ก็เลยแบ่งเป็น อี พี อี พี ไปนะ มันจะได้ลงได้แน่นอนนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ทำคลิปเสร็จรวมกัน สาม อี พี เสร็จก็อัพเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ดูกันนะ ประมาณนี้ ก็ อี พี นี้นะครับ มาเล่นเกมตามนี้เลยนะ ด้านบน หก เกมนี้นะครับ เล่นเหมือนกับตัวเหมยซู ยี่สิบเอ็ด เลย ใครอยากลองเทียบเปิดคลิปเทียบกันได้นะครับ ก็จะ test คล้ายๆกันนะ เกมแต่ละเกมเนี่ยก็จะเรียงเหมือนกันเลยนะครับ ยกเว้น iQOO Neo สิบ ที่มันไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมไม่ได้เรียงนะครับ เพิ่งมาเริ่มเรียงตรงนี้นะครับ ก็ลองกดกดดูเอาได้นะครับ ผมทำ time stamp ไว้แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ มาดูกันก่อนเลยนะว่าตัวนี้คือ POCO F เจ็ด Pro นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สามจุดศูนย์ นะครับ Android สิบห้า ถ้าอัปเดตเนี่ยก็สามารถอัพได้นะครับ เหมือนจะเพิ่มเรื่องความเสถียรอะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตก่อนแล้วก็มาเล่นให้ดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ มาดูคะแนน AnTuTu กันก่อนเลยนะ เปิดเข้ามาครับ ตอนนี้หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะ อันนี้เนี่ยเปิดโหมดแบตเตอรี่สูงสุดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยดูมันก็จะเป็นสีฟ้าๆนะ เปิดเรียบร้อยนะครับ คะแนนได้ประมาณล้านแปดนะ แล้วก็อีกแอปนึงนะครับ Geekbench หก ตรงนี้ปุ๊บ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปด กับ หกพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ โอเค คะแนน test ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมเกมกันดีกว่านะครับ การเล่นเกมเนี่ยผมก็จะอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะ เอ แซด ตัวนี้นะครับ ที่สามารถอัดได้นะ setting ในการอัดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้อัดเหมือนกับของ Meizu นะครับ Meizu เนี่ยจะใช้เป็นตัวอัดหน้าจอของเครื่องนะ มันจะทำให้ frame rate มันกำหนดไม่ได้นะครับ มันมีบางคลิปที่ frame rate ผมแตะไม่ถึง หกสิบ นะ เพราะว่ามันตั้งค่าไม่ได้ แต่อันนี้มันเลือกได้เนี่ยอ่าผมเอาเป็นแค่ หกสิบ เท่านั้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกก่อนนะครับ เครื่องนี้ไม่มีขายออฟไลน์นะครับ ออฟไลน์คืออะไร ออฟไลน์ก็คือวางขายตามหน้าร้าน วางขายตามห้างอะไรต่างๆ ไม่มีนะครับ ตัวนี้วางจำหน่ายออนไลน์เท่านั้นนะ ก็คือทำตลาดแค่ออนไลน์บนพวกแพลตฟอร์ม Shopee Lazada TikTok อะไรพวกนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับ หรือจะกดข้างนี่ตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยนี่ตรงวิดีโอตรงนี้สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมแปะแต่ร้านของแท้เท่านั้นนะ ก็คือมีหลายคนทักมาถามนะครับว่าร้านที่ผมแปะเนี่ยมันไว้ใจได้ไหมไว้ใจได้นะครับ เพราะว่าผมแปะแต่ร้านที่ผมเคยสั่งเท่านั้นนะครับ ไปรับชมเกมกันมาครับเกม ROV นะครับ เกมนี้ผมลง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมมาแล้วมาดูกันว่าจะติดหรือไม่ติดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมาดูกันนะครับ นี่ครับ เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีแบบบั๊กๆตรงนี้นะ เพราะว่าเราไปลง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมมา ถ้าไม่ลงก็ไม่มี โหมดเกม เปิดสุด Win Boost เรียบร้อย มาไหม ไม่มานะ โอเค ถ้ามันไม่มาเนี่ย จากที่เราคาดการได้คือมันเป็นจากการอัปเดตมาใหม่นะครับ อัปเดตมาใหม่ก็จะยังไม่สามารถใช้งานได้นะ เราต้องรอตัวแอปที่เราใช้ปลดล็อกเฟรมเนี่ยอัปเดตนะครับ มันถึงน่าจะมันน่าจะใช้ได้นะครับนะเราก็เล่นแค่ หกสิบ เฟรมไปแล้วกันนะครับ
If there were wishes at the dawn of creation, I wonder what they might
เลยทะลุมานี่เลย แล้วก็ขอบเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไวต่อความร้อนนะครับ ความร้อนจะส่งมาที่มือเราค่อนข้างเร็วนะมีแวะไป หกสิบสอง หกสิบสาม เฟรมเลยนะ ดูดิ เฮ้ย หกสิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปคือมันปลดได้หรือไม่ได้เนี่ย มันทะลุไปเยอะเกินแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าน่าจะยังปลดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่อัปเดตนะครับ ตัวปลดล็อก เฮ้ย ลงหนึ่งที อะไร เรียบร้อย เจ็บมาก ตัวผมค่อนข้างบางนะ เลทเกมนี่รู้สึกว่าไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ สกินตัวนี้ก็แบบ โอ้โห เสียคูปองไปค่อนข้างเยอะนะ คือถ้ากดซื้อเนี่ยได้แล้วนะครับ แต่คูปอง โอ้ย ไม่ทะลุ แต่คูปองที่ผมเสียไปเนี่ย คือมันซื้อ กดซื้อได้ถึงสองตัวเลยนะ แต่ว่าบางตัวก็ดวงดีนะครับ บางตัวก็ดวงดีนะ สกินตัวจีนเนี่ย คือทีเดียวก็ได้นะครับ ยี่สิบห้า คูปองเรียบร้อยหนึ่ง มาดิ โอ้โห อึด อึด อึดมาก ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห นี่เรียบร้อยสอง ขอบัฟละกัน มาดิ โคตรอึดนะ ตีใครไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่แต่ก็ฟาร์มเร็วอยู่นะครับตัวนี้ การทัดอะไรก็โอเคดีนะทุกคน เอ้ยเอาเอา ทำไรเนี่ย โอ้ยมาดิมาดิดูเลือดดูเลือดนี่นี่นี่ไง ผมเล่นค่อนข้างมั่วนะ โอ้โห ป้อมป้อมโอ้ยเจ็บมาก การทัดอะไรเนี่ยก็ติดมือดีนะครับอย่าลืมมาเปิดตรง ในเกมโหมดด้วยนะครับสำหรับการทัดนะให้มัน ติดมือแบบเน้นๆเลยนะครับสำหรับเกม ที่ต้องการตอบสนองแบบรวดเร็วอย่างโมบ้าเนี่ย โอ้โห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 หมดหมดหมดจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้นี่นี่นี่โอ้เจ็บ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  เลือดเจ็ดหมื่นเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยแรงอยู่นะ เราตีแรงเลย โอเคเรียบร้อยสวยงาม ดูเฟรมมันแบบ ในเกมนะมันขึ้นไปหกสิบสามเลยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่ง อู้ถอยก่อนถอยก่อนเจ็บเจ็บ เฮ้ย เราน่าจะชนะได้ไม่ยาก เรียบร้อย โอเคจบ ประมาณนี้ RoV นะครับผมว่าค่อนข้างร้อนมาครับเกมต่อมานะครับ HoK นะปรับเป็นสูงสุดนะครับเป็น Max เลยผมหาที่เปลี่ยนภาษาไม่เจอนะผมลืมอีกแล้วปรับเป็น Max นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหกเลยไป นี่ Ultimate เอช ดี อาร์ ผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับตามที่ แนะนำนะอ่า setting มีประมาณนี้นะครับปรับสุดนั่นเองไปดูกันนึกว่าจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งเล่นไปสามตัวนะครับแต่ว่ามันน่าจะคนละสัปดาห์กันแล้วอ้าว ไม่มา ทำไมไม่มานะ ผมงงมาก เนี่ย setting แบบนี้หรือว่าผมจำผิดนะครับ เพราะว่ามันมีรุ่นหนึ่งนะที่เล่นได้น่าจะเป็น iQOO Neo สิบ นะครับที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะแต่ตัวนี้ ยังไม่ได้นะครับได้แค่หกสิบเนาะ เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่แล้วเนี่ย เนี่ยลองกดกดดู นะ ได้แค่นี้นะครับเฟรมน่าเสียดายมาก ดูฟึบ ก็ใช้ได้ใช้นี่นี่มี หกสิบห้า เฟรม หกสิบเก้า ยังไงเนี่ย ตัวเกมมันก็จับได้แค่นี้นะ เนี่ย ตัวเกมมันก็ขึ้นไป หกสิบห้า ห้าสิบเก้า นะครับ
You've been chosen for a special prize.
อืม ประมาณนี้นะครับ HoK นะ เล่นได้ หกสิบ เฟรมนะครับ Identity V นะครับ เกมนี้กราฟิกปรับเป็นสูงสุดสูงสุด แล้วก็การลบรอยขรุขระไม่เปิดนะครับ ปิดไว้ อ่ะ เมื่อกี้ผมปัดหน้านี้ออกมา มันมีอะไรเนี่ย โฆษณาเหรอ ตรงโหมดเกมนะ มาครับ Identity V นะ หกสิบ เฟรมครับผม เราสามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมตรงนี้นะ เนี่ย ปรับให้มันกดเร็วๆนะครับ นี่ เปิดไป มา มาดูกันเกมนี้จะจบเร็วเหมือนตาก่อนหน้านี้หรือเปล่า อืม มาเหรอ โอ้ เกือบไป มา ปึ๊บ อืม เหลือสี่แล้ว อุ้ย เกือบ มาแล้ว มาแล้ว ผมว่าน่าจะได้ โอ้ งานเข้า อีกสักที อย่าเพิ่งมาเลย เรียบร้อยหนึ่ง ขอวิ่งก่อนละกัน ตานี้มีลุ้น ชนะแน่นอน เอา เพื่อนยังหนี แต่เราไม่หนี อ่ะ เหลือสอง มาแล้ว มาทางไหนอะโอ้ ไปแล้ว ไปดีกว่า อ๋อ อยู่นู่น ไม่มาหรอก ซ่อมต่อเลยละกัน อุ้ย ตกใจ ไปเหลืออีกหนึ่ง เอ้า ประตูเปิดเฉย ทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน มาแล้วไปแล้ว จบเกมต่อมานะครับ CarX นะ จะปรับสุดแบบนี้เลย ไป นี่ อืม ลื่นนะ นี่เป็นไง ปรับสุดนะครับ โคตรแรง ดูความลื่น ห้าสิบ เฟรม พอเราชนปุ๊บเนี่ย เฟรมเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบห้า เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดู โอ้โห เป็นไงทุกคน นี่ มี ยี่สิบเก้า เฟรมบ้างนะครับ เมื่อกี้ เนี่ย อันนี้คือแบบมันอยู่ในเมืองนะ มันก็เลยเฟรมต่ำนิดนึงนะครับ ความร้อนนี่เริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะเกมนี้ ขอบขอบเริ่มร้อนแล้วนะครับ ที่ขอบเนี่ยรู้สึกว่ามันจะร้อนกว่ามือนะ ความรู้สึก แต่ว่าตัวเลขที่ขอบมันก็น้อยกว่าบนหน้าจอนะครับ ที่มือเราแตะอยู่ อืม เฮ้ย เนี่ย โอ้โห โอ้โห ดู ดู ชนทีเฟรมหายเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะ สำหรับเกม CarX ปรับสุดกับ POCO F เจ็ด Pro ลองวัดอุณหภูมิกัน ฟืบ สี่สิบสอง เอาละครับ มาเกม Asphalt นี่ โอ้ ทำไมตังค์เยอะมาก ไม่รู้ไปทำอะไรมา มาครับ Setting เนี่ย เราจะเปิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ ถึงมันจะเล่นไม่ถึงก็ตามนะครับ ตั้งค่าสูงสุด สูงสุด ในเป็น Ford อะไรสักรุ่นนะอืม เฟรม ห้าสิบสอง ห้าสิบเก้า เหมือนมันล็อกไว้ที่ หกสิบนะเนี่ย มันก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับทุกคน เหมือนมันล็อกไว้ที่ หกสิบ เลยนะ อืม จบแล้ว โคตรเร็ว เกมนี้ หกสิบ เฟรมเนี่ยทำได้ลื่นๆเลยนะ แต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเปิดแล้วไม่ขึ้นนะ น่าจะเป็นความร้อนของเครื่องที่เยอะเกินไปนะครับ เลย drop frame rate ลง แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยผมตั้งไว้ตั้งแต่ตอนโหลดเกมครั้งแรกๆเลยนะครับ ก็แปลว่าเราไม่ต้องออกเกมแล้วก็รีเซ็ตใหม่นะ ก็คือปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมถูกต้องเรียบร้อยนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นมาประมาณนี้ เกมสุดท้ายนะครับ eFootball ปรับ หกสิบ เฟรม สูงสุดแบบนี้ไปดูกัน
The goal scorer for Inter after twenty-three minutes is number ten.
จบเรียบร้อยนะครับกับ หก เกมที่เล่นไปใน อี พี นี้ เล่นไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง ชั่วโมง สิบสอง นาทีนะครับ แบตเตอรี่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้เราเปิดแบตเตอรี่สีฟ้าด้วยนะ มันก็ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ อุณหภูมิเนี่ยเล่น RoV เนี่ย สี่สิบสี่ องศาเลยนะ ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณนี้ไว้เจอกัน อี พี ต่อไป